เนี่ยครับ สังเกตไหมมันจะมีวงวงนะ เนี่ย วงวงเหมือนเขาจะเจาะนะครับ แต่เพราะเขาไม่เจาะครับ ก็แปลกดีฮะ เนี่ย ตรงนี้อีก เหมือนเขาจะเจาะแต่เขาไม่เจาะครับแม่ มาดูสติกเกอร์ครับ มีสิทธิ์ลอกทั้งนั้นเลยนะฮะ คือไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ มีแต่อันนี้นะครับที่เป็น paint paint ลงไป ใน body เลยนะครับ นอกนั้นตรงนี้สติกเกอร์นะ สีแดงนี่ไม่ใช่นะครับ เนี่ยไม่ใช่ นะครับ คนขับอยู่ข้างในครับ ถ้าเปียกก็ ต้องขันน็อตมาล้างนะฮะ อันนี้ไม่ใช่สติกเกอร์ครับ อันนี้สติกเกอร์นะ เนี่ยยาวเลยเนี่ย แล้วก็เนี่ยครับ เพเยอด้วยนะ คือไม่แนบนะครับ น้ำเข้าตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ สติกเกอร์นะ นี่ก็สติกเกอร์ครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นรอยนะฮะ ของใหม่ก็มีรอยบ้างเหมือนกันนะครับ นี่ก็สติกเกอร์อีกแล้วครับ อันนี้ไม่ใช่นะ ล้อใหญ่ดีจังเลย แข็งครับ ยางแข็งครับ ยางไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่ นะ เมื่อกี้ก็ให้ดูไปแล้วข้างหน้าก็สติกเกอร์ นี่ก็สติกเกอร์ครับ แต่เหมือน มันจะเป็นสติกเกอร์แบบ อืม อันนี้น่าจะ body ด้วยนะ body body อันนี้สติกเกอร์ครับ